สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้อยู่ในป่าข้าวโพดสิมาเก็บข้าวโพด อันข้าวโพดบ้านนี้ คือเขาปลูกไว้แล้วให้เรามาเก็บแล้วเราก็ต้องซื้อกลับไปเด้อโลละสามสิบห้านะคะ มาเบิ่งวิธีหักข้าวโพด ต้องเบิ่งหม้องนี้เด้อค่ะ ให้มันแห้งก่อนละ
อันนี้หม้องนี้คือหมาย
ไหมไหมไหมข้าวโพดนะคะ
ถึงอะไร ไหมข้าวโพด ต้องเว้าให้มันถูกเดะ
ไหมข้าวโพดเด้อเอาเบิ่งเด้ออัน ถ้าฝรั่งเขาเบิ่งบ่เป็นเขาก็เฮ็ดเสียเนาะเห็นบ่นี่แต่นี่ก็ยังบ่ยังบ่แก่ปานใดเดะนี่
อันนี้คือ professional
พอดี พอดีนะคะ อันไหนอันนั้นนั้น
อ้าวต้อง
ทำก่อน
ต้องปอกเปลือกด้วยเหรอ
เอ้า คุณจะเอาทั้งเปลือกหรือเปล่าล่ะ
อ้าว แล้วแต่ไม่รู้
เอ้าก็ได้ก็แล้วแต่คุณ เอาทั้งเปลือกมันก็ดีสิ มันก็ยิ่งหนักอ่ะ
<chuckles>
เขาก็เขาอืม เห็นไหมคะ เห็นไหมคะฝีมือเด้อ อันนี้อาชีพเก่าสมัยเป็นเด็กน้อยปลูกข้าวโพดขายนะคะ อันเด็กน้อยบ้านนี้เด็กน้อยสมัยนี้บ่ฮู้ดอกฮู้แต่ข้าวต้มไว้ <laughs> กับอยู่ในกระป๋องสวนข้าวโพดของเอ่อคนฟิลิปปินส์เด้อ เขาได้ผัวนอร์เวย์เด้อค่ะ แล้วผัวเขาปลูกให้ขายให้ขายให้ลาว <laughs> ขายให้ลาวคือเฮามีฟักทองด้วย อ่า ตอนหักมันก็สิมันๆจักหน่อยเด้อ ตอนเอาไปอั่นชั่งกิโลเด้อบัดนี้ จ่ายเงินเด้อพี่น้องบ่แม่นของฟรีเด้อ เขาปลูกไว้ซื่อๆเขาให้เรามาหักแล้วเขาก็ขายให้เราคิดเบิ่งโลด ที่ใส่ถุงมือนี่ไม่ใช่กลัวดำเด้อค่ะ เพราะว่าโคโรนาเขาก็เลยให้ใส่ถุงมือ เขาย้านไปจับของเขาพอเข็มพรค้ำค่ะค้ำไปเบิดทุกอัน
<chuckles> ต้องสอนวิธีคำนำเดะ
พอ ถ้าค้ำพอแล้วแก่นๆแข็งๆเอาเลย ใส่ได้
<chuckles>
ถ้าอ่อนๆอย่าเอาเด้อพี่น้องมันใส่บ่ได้ <laughs> ค้ำแล้วบ่ค้ำแล้วมันก็ค้ำเบิ่งแล้วมันก็ต้องแบบสู้มือจักหน่อยว่าคุณแล้วเนี่ยนั่น
มันใส่บ่ได้ แม่นคำข้าวโพดหรือแม่นคำหยังน้อบัดนี้
วงเล็บค้ำข้าวโพดค่ะเพิ่นเอาไปเฮากินแล้วก็อ้วน <laughs> แต่ว่าหั้งมากินหนึ่งปีก็จะมีหนึ่งครั้ง อืมนี่มาเบิ่งใกล้ๆนี่ นี่เห็นบ่เนี่ยหมอยมันแห้งโอ๊ยบ่แม่น
คุณยาย <laughs>
<laughs> ให้ให้ผมมันแห้งก่อนค่ะ ผมผมผมมันเขาไอ้ไหมไหมไหมข้าวโพดเนาะที่ว่าอันที่เอิ้นน่ะบ่มีหยังดอก สมัยเด็กสมัยแต่กี้พ่อพาเอิ้นพ่อแม่พาเอิ้นนะ ไหมข้าวโพด <laughs> เอาเอิ้นสุภาพจักหน่อยเอิ้นว่าไหมเนาะ
ผมมันซะ <chuckles>
ผมข้าวโพด คนมาได้ยินเสียงคนมาแล้ว แต่ว่ามื้อนั้นหักอยู่ป่าพุ่นเด้ ป่าพุ่นรู้สึกว่ามัน มันจะเต็มกว่านี้อะ เจ้าของก็โคตรสบายเลยมันนั่งอยู่พุ่นน่ะ มันนั่งอยู่ปากทาง <laughs> บางน้อยๆมันนั่งอยู่ปากทางแล้วมันก็เอาถุงให้เอาถุงมาสั่นว่า
มีหน้าที่เก็บเงินอย่างเดียว
นั่งเก็บเงินอยู่ปากทาง ถ้าแม่น ถ้าแม่นบ้านเฮาเด้อหักแล้วค่อยสิพาออกทั้งพุ่นล่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ยกองออก มันผู้ใดมาอยู่เนาะบัด
<laughs>
ทั้งใหญ่ทั้งยาว <laughs> ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะพี่น้อง คำอันใดบ่ผ่านเด้อเห็นบ่นี่บ่เสีย เห็นบ่นี่ หวานหวาน อันเดี๋ยวสิไปจองอันบะอื้อมันไว้อยู่ ให้มันแก่นะสิเอาไหน มื้อนั้นเอาไป แซ่บแซ่บบักอื้อ เห็นบ่พี่บิว เห็นบ่ฝักใดฝักนั่น
เป๊ะมาก
ฝีมือเออเป๊ะมากเห็นบ่นี่
คันเลือกแนวอื่นนี่สิเป๊ะปานนี้บ่
บ่ <laughs>
<laughs>
เรื่องแนวอื่นนั่นบ่ ถ้าอันนี้ถนัดทางคำแหม นี่เห็นบ่ คำไหลไปตะเพียหลังตะเหงามันเวลา <laughs> คำขึ้นไป มันเป็นแข็งแข็งสู่มือหักเปาะ <laughs> ทั้ง
อันตรายเดะนี่
อันตรายเด้อนี่
คันมันแข็งสู้มือแล้วหักเปาะนี่อันตราย
มาเบิ่งลางอันมันก็เวลาฝรั่งมาเก็บเนาะ เห็นบ่มันดึกถิ่มเห็นบ่พี่ บ่ มันเก็บแล้วมันเก็บบ่เป็นเห็นบ่นี่ มันก็ถิ่มของเขาไว้คุลุนคุลีนอยู่แต่รู้ตนเจ้าของเขาเด้ เขาปลูกหญ้ากระดอก หนึ่งปีจะมีครั้ง เนี่ยพี่บิวมาเบิ่งอันนี้โอ้ย คักคือหยังเนี่ยน่ะควรน่ะ เห็นบ่นี่ หวาน ตัวเนี่ยกำลังดี หักไปหักมาเพิ่นปัดที่พ่อปัดไปจ่ายเงินหน้าเขียว <laughs> มันจะลอยแล้วมื้อนี้ โลละสามสิบห้าโคนนะพี่น้อง ตีฝักก็ได้แล้วโลหนึ่งเห็นบ่นี่เห็นบ่เพียดำแล้ว <laughs> ผมดำผมดำ <laughs> เพิ่นผมหงอกเด้พี่น้อง
บ่มี baby mais เหรอ
บ่อันนี้บ่แม่นน่ะไหนเต็มเห็นบ่นี่
เขาน่าสิมี baby mais นำเนาะ
ลองเบิ่งบ่ซั่นลองเบิ่งจักอันบ่นี่เบบี้ <laughs> อันนี้ได้ลองได้
มัน ได้บ่
ลองได้อันนี้เพราะว่าจั่งใดปีนี้มันก็บ่คันดอกบ่ทันสุกเออมันมันแก่บ่ทันดอก
แม่นบ่ เขาน่าจะขายเป็น baby mais นำ อู้ ได้อยู่เดะนี่ ได้บ่ยาย หรือว่ามันแก่เกินแล้ว
แก่น่ะบ่แก่ดอกแต่มันสิหวานคืออั่นเบมี่ใหม่บ่ใส่ได้
น่าจะบอกเขาได้เนาะ
เราเก็บไปเลย
ได้บ่
ได้เอาบ่ยายเก็บให้
ก็อยากได้อยู่นะเอาไปผัดแหม
เอาเอาไปขายตัวเอ้ยเอาไป
<laughs> บ่ขาย
บ่แม่นว่าแต่เราซื้อมันสิเป็นหยังเอา
อือเดี๋ยว
เอาเบมี่ไม้ก็จัดให้นะทำได้ทุกอย่างเห็นบ่เบบี้ไม้นี่ผมจะต้องเป็นแบบนี้
อืม อันนี้คือผมบ่ทันดำ
ผมมาผมผมขาวหมอยเอ้ยบ่
ต้องเป็น
บ่แม่นขอโทษ
<laughs> อันนี้ต้องเป็นผมฝรั่ง
ไหมไหมเนี่ยเห็นบ่เบบี้ไหมนะเนี่ยกรอบหวานเนี่ยเปลือกมันนี่ก็หวานอืม
อืม
อืมหวานมากเลยหวานอีหลีเด้อพี่บิว
เอามันก็ราคาส่ำกันเหรอ
บ่รู้อ่ะเดี๋ยวต้องไปถามมันถ้าแม่มันมาบ่มีปัญหาพอย้ายสี่กับแม่มันแถมดีดีตัวมันน่ะ
เอา
พี่น้องสิให้เบิ่งฝักนี่อันนี้บ่แม่นบ่แม่นยายเข็มคำตากล้องคำพี่น้องนางต้องมาเรียนรู้วิชาคำก็จากยายไหม
ฟักแรกก็ไปเลยแขวว่อง
ฝักแรกเกี่ยววงตากล้องนี่นี่มันนี่สิเฮ็ดให้เบิ่งเฮียโอ้ยเห็นบ่นี่
ก็ว่าคำคักแล้วหนึ่งหั้นนี่มันบ่สู้มือมันก็เลย
เอา
<laughs> มันก็เลยบ่เต็ม
เห็นบ่เห็นบ่หอมหอดนี่สูงมือหักเปาะ <laughs> พี่น้องเอาเบิ่งเด้อเห็นบ่นั่นบ่มีแล้วอะแขววองแขวเวิงอะ
โอ้ เป๊ะอีหลีว่ะ
เป๊ะบ่สั่นเนี่ยเห็นบ่
โอ้
อ้าวเพราะว่าเขาบ่ให้เฮาแหวกเบิ่งเด้พี่น้องเพราะว่าของเขาสิเสียเนาะถ้าเฮาแหวกแล้วเฮาบ่เอานี่คนมาทีหลังเขาก็บ่เอาคือกันฝักนี้อ่อน <laughs> ฝักนี้อ่อน
อันนี้มันบ่สู้มือ
ฝักนี้บ่สู้มือพี่น้อง
อันนี้น่าจะได้ว่ะ
นี่ฝักนี้อันนี้ นั่นเห็นบ่เนี่ย เห็นบ่เนี่ย
Voilà. <laughs>
<laughs> หวานพร้อมเดี๋ยวสิซีมให้เบิ่งจักหน่อย ใช้วิธีคำเด้อค่ะเด้อพอเฮาคำมันสิบ่มันจะแกนแกนคำว่านี่มันสิเป็นสุดจุดปุดเนี่ยมันนี่คำมันสิบ่มันแกนแกนเฮาก็เบิ่งหม้องนี้นำมันต้องดำๆเหี่ยวๆสิเอาคำมันสิคำฮอดนี่คำมันฮอดนี่มันสิสุดจุดปุดเนี่ยหม้องนี้หม้องนี้มันสิบ่เป็นแหลมๆ
ใบบักอือบ่นี่ แม่นบ่นี่สวนบักอือเขาบ่นี่
แม่น สวนฟักทองเด้อค่ะ
เขาบ่ขายยอดมันบ่
ขาย แต่ว่าเราต้องเก็บเองอะ
อ๋อ
เราสิมีเวลาเก็บบ่มื้อนี้
บ่ บ่ทัน
นั่นแหละ ดอกมันเขาก็ขายเด้อ เนี่ยเห็นบ่ ฝักไหนฝักนั้นนะคะ จากกล่องค้ำฝักเดียวแขววองสับโอ้ งามที่หยัง เอาไปแกง แกงใส่หน่อไม้แกงมาหลักเอาของเฮาเนาะ
โอ้
มาเบิ่งเสียงสิหน่วยใหญ่คือหยัง เบิ่งเด้อพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเด้อพี่น้อง หน่วยนี่ มันกินบ่ได้เนื้อมันสิออกเละๆเด้อ แต่ว่ามันเขาเอาไว้เฮ็ด ฟักทองฮาโลวีนนะคะคุณน่ะ
โอ้
เบิ่งแน่นี่ ฮาโลวีนนี่กำลังสิเหลืองใกล้สิขายได้แล้วเอิ้นเอิ้นเขาสิขายหน่วยแบบสี่พี่น้อง เห็นบ่ นี่นี่นี่ อันนี้คือเขาขาย โลละยี่สิบหน่วยนี่ก็สิประมาณสิบโลพุ่นละมั้ง
ไส้มันกลวงเหรอข้างในอะ
เห็นบ่
บ่รู้บ่เคย
ใส่มันกวางที่ฮะเขาไปขวดไหนมันออกแล้วเขาก็ไปจ่อตาจ่อเป็นรูปมันนี่นั่นมันบ่แล้วก็ใส่เทียนนั่นนะ
เออ
คุณน่ะ มันดังดังบุกแสดงว่าใส่มันกวางเนาะ
อืม
แต่ว่าบางทีที่กินได้มันอยู่ฝั่งนี้นั่น
อันนี้ก็ เก็บแต่ยอดดอกมันขายก็เอาล่ะ
อันนี้ยอดมันจะแค่ นะ โอ้ยหน่วยนี่สิบ่ยี่สิบโลพุ่นบ่ เขาก็เอารถเข็นมาใส่ตัว
อุ้มแล่น
ว่าสิลักเอา นี่บักเอื้อนน่ะมัน อืม อันวันนี้เก็บข้าวโพดมาแล้วพี่น้องหอดบ้านแล้วก็เลยต้มข้าวโพด ต้มข้าวโพดกินได้มื้อนี้มาพุ่นน่ะ มาซิมนำกันเด้อพี่น้องอันข้าวโพดหวานหวาน ต้มใหม่ๆสดๆร้อนๆเลย มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศ มาแวะบ้านแอดมิน แต่ว่านางบ่ยอมนางบ่ยอมออกกล้องนางบอกว่ารอไอ้ให้ผ่านโปรก่อนโปร YouTube นางก็สิรอโดนนี่ดอก ถ้าพี่น้องอยากเห็นแอดมินต้องช่วยกัน กด ไลค์กดแชร์หลายๆเด้อพี่น้องเด้อถ้าผ่านโปรปุ๊บนางสิยอมออกเด้ถ้าผ่านนั่น ผ่านกด YouTube เนาะนางยังสิยอมออกกล้อง นางนางบ่ยอมเปิดตัวมันเถาะมื้อนี้ ก็เลยมา มาพักผ่อนอยู่บ้านนางนั่นล่ะแล้วก็ มือมือรู้ก็สิไปเก็บข้าวโพดอีกเด้แต่ว่าสิไปเก็บข้าวโพดอ่อน <laughs> ไป ไปจีบเจ้าของสวนไว้เรียบร้อยแล้ว ไอ้นางบอกว่าโอเคมาเก็บเลยนางบอกว่าให้ตำบักหุ่งไปแลก <laughs> นางบ่เอาเงินนะซั่นว่า มากินข้าวโพดนำกันเนาะพี่น้องซิมมันกันเด้อ อืม หวานมาก อร่อยอร่อย มากินข้าวโพดนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้มันเป็นแลง อ่าแลงวันเสาร์เนาะเลิกงานมาแล้วก็ ก็ชิวๆพักผ่อนกันไปกับแอดมินมากินข้าวโพดนำกันพี่น้องแล้วสั่นคลิปนี้ก็ อ่าฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อเรา คอยติดตามคลิปหน้าเนาะคลิปหน้าอีกบ่โดนดอกเพราะว่ามื้ออื่นนี่ล่ะนัดกันไว้แล้ว <laughs> คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องขอให้มีความสุขวันศุกร์เสาร์อาทิตย์กันเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะ